สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC สปอยก่อนเตะทุกช่องทางเลยนะครับผมกับผมจอนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับการพรีวิวฟุตบอลโลกวันละคู่นะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปคอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับจอและทีมงานด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะรวมไปถึงFacebook แล้วก็ TikTok สปอยก่อนเตะไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและแนวทางดีๆให้ทุกวันนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่อยากมีกลุ่มสังคมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางนะและยังมีทีเด็ดฟุตบอลให้ตลอดทั้งวันแบบไม่มีกั๊กเลยนะสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์สีฟ้าทักเข้ามาได้เลยนะที่สำคัญเข้ากลุ่มฟรีครับผมสำหรับโปรแกรมวันนี้จอห์นขอโฟกัสไปในศึกฟุตบอลโลกรอบ qualifier วันที่2นะผมคู่ระหว่างอังกฤษพบกับฝรั่งเศสนะคู่นี้อังกฤษนะครับผมเกมที่แล้วสามารถเอาชนะเซเนกัลมาได้3-0นะฮะส่วนทางด้านของฝรั่งเศสนะก็เป็นการเอาชนะโปแลนด์มาได้3-1ซึ่งหากเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอังกฤษเองนะจะดูเหนือกว่าในแง่ของเกมรับนะครับผมที่พวกเขาสามารถเก็บ clean sheet มาได้3นัดติดต่อกันแล้วในขณะเดียวกันนะฝรั่งเศสก็เสียประตูแทบทุกเกมเลยยังไม่มีเกมไหนนะที่สามารถเก็บ clean sheet ได้เลยนะในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้นะฮะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของเกมรุกแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าต้องยกให้กับทางด้านของฝรั่งเศสเลยทีเดียวนะครับผมที่มีเกมรุกค่อนข้างดุดันนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเดมเบเล่กรีซมันเอ็มบัปเป้หรือแม้กระทั่งชิลูเองนะฮะซึ่งตอนนี้ฟอร์มก็ดีกันแทบทุกคนเลยนะครับผมโดยเฉพาะทางด้านของเอ็มบัปเป้ที่ตอนนี้กำลังเนื้อหอมสุดๆเลยนะฮะก็น่าจะเป็นงานหนักของแนวรับฝั่งสิงโตคำรามแน่นอนนะครับผมซึ่งจอห์นมองว่าอังกฤษเองนะครับผมก็เป็นทีมที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ในเกมที่หนักๆได้เป็นอย่างดีนะเชื่อว่าเกมนี้ทั้งคู่นะครับผมนะฮะจะสูสีกันนะครับผมแล้วก็เพราะว่าชื่อชั้นเองนะฮะเกรดบอลก็อยู่ในระดับเดียวกันด้วยนะและก็น่าจะมีความเป็นไปได้ไม่น้อยนะครับที่เกมนี้อาจจะไม่จบภายใน90นาทีนะหรืออาจจะยืดเยื้อไปถึงการโดนจุดโทษเลยก็ได้นะครับผมซึ่งเกมวันนี้จอห์นขอมองไปทางอังกฤษนะครับผมน่าจะสามารถยันเสมอได้นะครับผมขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขนะฮะและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ